สวัสดีค่ะ พบกับการนำเสนอเทคโนโลยี Quick Share นะคะ จากพนักงาน Samsung ของ True Shop Lotus จันทบุรี รหัส 560162 นะคะ Quick Share สามารถแชร์ภาพจากจอมือถือเข้าอีกจอหนึ่งได้นะคะ คือจากเครื่อง Android ที่มีเทคโนโลยี Quick Share นะคะของ Samsung เข้าสู่แท็บเล็ตได้อย่าง Galaxy Z Fold 4 และสามารถเข้า Samsung Tab S8 ได้นะคะ การที่มี Quick Share ดียังไงคะ ช่วยให้ลูกค้าแชร์ไฟล์ภาพจากอุปกรณ์ Galaxy ได้ด้วยความเร็วสูงนะคะ โดยที่ไม่ต้องเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตเลยนะคะ แล้วก็ซึ่งมีประโยชน์อย่างมากสำหรับการประชุมหรือกิจกรรมกลุ่มนะคะ การแชร์ไฟล์ภาพแบบไร้สายนะคะ สามารถทำได้ใน Galaxy มือถือ Galaxy ทุกรุ่นนะคะที่รองรับและแท็บเล็ตนะคะที่รองรับและ PC ตั้งโต๊ะนะคะ คือคอมที่รองรับโดยไม่ต้องการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตอะไรเลย รองรับการถ่ายโอนไฟล์ได้ดีนะคะ ถ้าใช้เทคโนโลยี Quick Share นะคะ แล้วก็ถ่ายโอนไฟล์ได้รวดเร็วมากกว่าหากลูกค้ามีอุปกรณ์ที่รองรับ Wi-Fi 6E นะคะ ตรวจสอบการเชื่อมต่อง่ายๆค่ะ เปิดบลูทูธนะคะ บนที่อุปกรณ์ของเรานะคะ แล้วก็ดูว่า Wi-Fi ของเรานะคะ เข้าถ่ายเชื่อมการเชื่อมต่อ Wi-Fi ดู Wi-Fi เรานะว่าเชื่อมต่อไหม ถ้าเชื่อมต่อมันจะทำให้เราโอนเร็วได้ขึ้นนะคะ แล้วก็วิธีใช้นะคะ สามารถไปที่แอป Gallery แล้วเลือกรูปภาพได้เลย แตะที่ไอคอนแชร์นะคะ แล้วพอแตะไอคอนแชร์เสร็จปุ๊บเราเลือกได้เลยค่ะ เทคโนโลยี Quick Share แล้วเลือกที่แท็บหรือ Book นะคะ ที่อยู่ใกล้ๆเพื่อแชร์นะคะ คนที่อยู่ใกล้ๆเราเราเลือกนั้นได้เลย แล้วเราก็ไปแตะบนอุปกรณ์ของเขานะคะ ว่ายอมรับสิ่งที่เราส่งไปให้นะคะ เพียงแค่ง่ายๆแค่นี้ค่ะ เทคโนโลยี Quick Share ก็สามารถใช้ได้สะดวกและรวดเร็วสำหรับชีวิตประจำวันแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ